pH เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ช่องเล่านิยาย ขอนำเสนอเรื่องอย่าแตะต้องเฟลิกซ์ Story by จี้ท่องโลก
Chapter twenty-eight.
คิดถึง
คำเตือนนิยายเรื่องนี้เป็นเพียงจินตนาการของผู้เขียนคนเดียวเท่านั้น ในเนื้อหามีการกล่าวถึงเงือกสิ่งมีชีวิตที่ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ว่ามีจริงหรือไม่จักรวาล omegaverse บุรุษสามารถตั้งครรภ์ได้เช่นเดียวกับสตรีทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ Trigger Warning มีความต่างของอายุเลือดการใช้ความรุนแรงการใช้อาวุธการต่อสู้การทารุณทรมานเนื้อหามีความโหดร้ายแบบเห็นอวัยวะมีตัวละครน้องที่เสี่ยงชีวิตมีฉากคลอดบุตรการตั้งครรภ์มีฉากและเนื้อหาที่โจ่งแจ้งทางเพศการค้ามนุษย์มีการแบ่งชนชั้นอัลฟาเบต้าและโอเมก้าหรือจักรวาล omegaverse ทางช่องไม่ได้สนับสนุนการใช้ความรุนแรงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะหากพร้อมแล้วรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
วันต่อมา
ริเชอร์ ผมหาเขาเจอแล้วนะ
ชายหนุ่มเอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบแห้งใต้ตายังคงมีรอยก่ำแดงจากการร้องไห้ คำพูดที่ชวนให้สนใจบนโต๊ะอาหารหยุดตาแก่ริเชอร์ที่กำลังรับประทานข้าวเช้าต้องชะงักมือ
นายหมายถึงใคร แล้วทำไมเสียงถึงเป็นแบบนั้น ไม่สบายหรือไง
ตาแก่ยังไม่ทันจะเคี้ยวข้าวหมดปากก็ต้องสะดุดกับน้ำเสียงของเฟลิกซ์ฟังอย่างกับหวัดลงหลอดลมแถมใต้ดวงตายังดูแดงๆนอนดึกหรือแมลงเข้าตาหรือยังไง
เค อ๋อ ผมเจอเขาแล้ว เมื่อวานเย็น
ริเชอร์ตกใจอ้าปากค้างกับบุคคลที่เฟลิกซ์ตามหามานานคนที่ทิ้งลูกทิ้งเมียแล้วหายไปเป็นปีมาในวันนี้ก็ได้เจอตัวเสียทีว่าแต่ทำไมคนพูดถึงดูไม่ดีใจเลยสักนิดเดียว
เฟก เกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือเปล่า
ริเชอร์มองออกในทันทีคุณแม่หลังคลอดเขาว่าจะมีภาวะซึมเศร้าตามมาแต่นี่เฟลิกซ์ก็คลอดมานานแล้วจนเจ้าตัวน้อยได้ขวบกว่าแล้วนะ
ดิเชอร์ คุณว่ามันเหมือนตลกร้ายไหม
วางช้อนกินข้าวลงทั้งที่ข้าวยังเหลืออยู่เต็มจาน
ผมเฝ้ารอเขามาเกือบสองปี ไม่เคยมีวันไหนไม่นึกถึงเขาเลย เชื่อมั่นมาตลอดว่าสักวันเขาจะกลับมา แต่คุณรู้อะไรไหม ผมจำเขาได้แม่น แต่เขากลับจำผมไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว
พูดแล้วเฟลิกซ์ก็จะร้องไห้อีกรอบทว่าเขาไม่อยากแสดงด้านอ่อนแอให้ตาแก่เห็นเช่นนั้นต่อให้อ่อนไหวแค่ไหนก็จะกลั้นน้ำตาไว้
นายมั่นใจแล้วใช่ไหมว่าเป็นเขาจริงๆ แต่แกทำไมผมจะจำเขาไม่ได้ ต่อให้อยู่ไกลเป็นร้อยเมตรยังมองรู้เลยว่าเป็นใคร คนแปลกๆแบบนั้นมันมีคนเดียวในโลกนี่แหละ
พูดถึงในทีแรกรู้สึกเศร้าจนอยากหลั่งน้ำตา พอมาตอนนี้เฟลิกซ์เริ่มใส่อารมณ์ คล้ายว่ายิ่งพูดก็อยากจะโมโหออกมา เพราะนึกแบบนั้นแล้วมันก็รู้สึกเจ็บใจ
โอเค ฉันเชื่อแล้วว่าถูกคน แต่แกเขาจำผมไม่ได้ เขาเปลี่ยนไปอย่างกับคนละคน แววตาที่เขามองมายังผม น้ำเสียง และคำพูด ทุกอย่างมันดูไม่ใช่เขาเลย ก็ทำอย่างกับผมเป็นคนอื่นคนไกล เขาพูดมากับปากเอง ว่าไม่รู้จักผม
ท้ายประโยคเสียงแผ่ว พูดแล้วก็เจ็บใจเอง เฟลิกซ์ไม่เคยต้องรู้สึกกระวนกระวายใจเช่นนี้มาก่อน ตั้งแต่เมื่อคืนเขาวิตกกับเรื่องนี้จนไม่ได้นอน
กินข้าวให้หมดก่อน ถ้าเหลือทิ้งตอนเย็นฉันจะให้นายอดข้าว รู้จักหรือเปล่า ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่าน่ะ
หากจะเสียใจจนน้ำตาตกในก็ควรกินข้าวให้หมดก่อน จะได้มีแรงมานั่งร้องไห้
ก็ได้
ใช่ว่ากลัวได้อดมื้อเย็น แต่เฟลิกซ์ที่เคยลำบากรู้คุณค่าอาหารต่างหากเลยยอมกินข้าวที่เหลือในจานให้หมด
แล้วนายไปเจอเขาได้ยังไง
ริเชอร์พูดเข้าเรื่องได้ยินแต่ชื่อไม่เคยได้เห็นหน้าค่าตาเลยสักครั้งเลยอยากรู้ว่าเจ้าหนุ่มที่ชื่อเคลนั้นเป็นคนแบบใดถ้าถึงขั้นทำให้คนหัวดื้ออย่างเฟลิกซ์มันบ่อน้ำตาตื้นได้
ที่ร้านหนังสือที่ผมทำงานอยู่ เขามากับตาแก่หัวขาวคนหนึ่ง ที่แต่งตัวซอมซ่อเหมือนพวกไร้บ้าน เขารู้จักคนอื่นด้วยงั้นเหรอ
ได้ยินมาแต่อีกฝ่ายเป็นเงือกรักสงบไม่ค่อยพูดค่อยจายิ่งกับมนุษย์ยิ่งแล้วใหญ่คุยได้แต่กับเฟลิกซ์คนเดียว
นั่นแหละที่ผมสงสัย เขาไปรู้จักกับตาแก่คนนั้นได้ยังไง แถมตาแก่ที่มาด้วยกัน ก็เรียกเขาว่าทีโออีกต่างหาก ทีโอบ้าบออะไร นั่นมันเคชัดๆ
คำก็ว่าแก่ สองคำก็ว่าแก่ คนนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามก็แก่เหมือนกัน เลยสะดุ้งไปด้วยเลย
เขามีพี่น้องใช่ไหม ที่นายเคยเล่า ใช่ แต่นั่นไม่ใช่โค จะมองยังไงนั่นมันก็เคชัดๆ ถึงว่าเขาจะเหมือนกันมาก แต่ยังไงผมก็แยกออก อีกอย่างโคนะผมสั้น แถมเตี้ยกว่าเขาอีก แล้วนายรู้ได้ยังไง ก็ผมเคยเจอเขาแล้วไง พี่ชายของเขาน่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อเนิ่นนานมาแล้ว ก่อนที่ไคเรนจะถือกำเนิดเสียอีก เฟลิกซ์ปักใจเชื่อไปแล้วว่าชายคนนั้นที่บังเอิญเดินชนกันคือโคลจริงๆ
เคยเจองั้นเหรอ ที่ไหน ก็ที่นี่แหละ แต่เมื่อนานมาแล้ว
สำหรับเรื่องนี้เฟลิกซ์รู้สึกเฉยมาก เขาไม่ได้ดีใจเลยสักนิดที่ได้เจอปลาที่หายไป เพราะยังไงมันก็ไม่มีผลอะไรกับเขาอยู่ดี เจอพี่ชายในตอนที่น้องชายไม่อยู่ มันก็เปล่าประโยชน์ แต่ทว่าตอนนี้มันจะต่างอะไรกัน เพราะน้องชายดันเหมือนพวกความจำเสื่อมไปแล้ว จำอะไรไม่ได้ ไม่แม้แต่คนสำคัญของตัวเอง
ไม่เห็นว่านายจะเล่าให้ฉันฟังเลย เพราะมันไม่สำคัญไง อีกอย่างดูเหมือนเขาจะมีครอบครัวแล้วด้วย งั้นเหรอ อืม ก็ดี
การตอบสนองของริชเชอร์ดูจะไม่ได้ตกใจอะไรที่เงือกมามีครอบครัวบนแผ่นดินอยู่ปะปนกับพวกมนุษย์ที่ต่อให้เดินสวนกันบนถนนก็คงมองด้วยตาเปล่าไม่ออก และอย่างที่รู้กันว่าผู้ชายคนนี้อยู่ที่นี่มานาน เรื่องอะไรที่ว่าแปลกไม่เคยพบเห็นก็ได้เจอกับตัวมาแล้ว และในฐานะคนที่มีชีวิตอยู่มานานจึงรู้สึกเฉยๆต่อเรื่องชวนพิศวงพวกนี้เพราะเรื่องประหลาดกว่านี้เขาก็เจอมาแล้ว
ผมควรทำยังไงดีริเชอร์ ตอนนี้ผมสับสนไปหมด
เฟลิกซ์พยายามไม่วิตกจนเกินไป เพราะข้าวที่เพิ่งยัดลงท้องไปจะไม่ย่อยและอาจต้องไปทำงานทั้งที่ท้องอืดได้
แล้วนายได้พูดอะไรกับเขาบ้างล่ะ ได้บอกหรือเปล่าว่าเขามีลูกแล้ว ไม่ ผมไม่ได้พูด แค่หน้าของผมเขายังจำไม่ได้ แบบนั้นต่อให้พูดอะไรออกไป ก็มีแต่ยิ่งทำให้เรื่องมันแย่ลงกว่าเดิม
พูดแล้วก็จุกอยู่ในอก ทั้งที่เฟลิกซ์มีเรื่องมากมายที่อยากบอกอีกฝ่าย แต่กลับใจสั่น เสียงหาย ไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ย ว่าเราเคยมีช่วงเวลาแสนสุขด้วยกัน ว่าเรามีเจ้าตัวน้อยด้วยกันแล้ว
แล้วนายจะทำยังไง จะปล่อยเขาไปงั้นเหรอ ไม่ ผมทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ในเมื่อได้เจอเขาแล้ว จะสภาพแบบไหนผมก็ทำใจปล่อยเขาไปไม่ได้หรอก แล้วนายจะทำยังไง รอจนกว่าเขาจะจำนายได้หรือไง ไม่รู้เลย ผมไม่รู้เลยริเชอร์ ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลยสักอย่างตอนนี้ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน หรือกำลังทำอะไรอยู่กับใคร เป็นตายร้ายดียังไง ตอนเขาอยู่กับผม เขาไม่เคยหนีหายไปไหนคนเดียวเลย เขาเชื่อฟังผมตลอด มีแต่ผมที่ชอบทิ้งให้เขาอยู่คนเดียว กรรมตามสนองว่าอย่างนั้นเถอะ
ริชเชอร์ไม่มีคำปลอบใจ ทั้งประโยคนี้ยังตอกย้ำคนเสียใจจนสะอึกในลำคอ
นี่ คือฉันก็ไม่ได้อยากเข้าไปยุ่งเรื่องของพวกนายนักหรอกนะ แต่ถ้ามันกวนใจนายนัก ก็เข้าไปเคลียร์ตัวต่อตัวเลย ใส่เกียร์พุ่งชนไปเลย
ปัญหาคู่ชีวิต ตาแก่ที่อยู่เป็นโสดจนหัวหงอกคนนี้ก็ดีแต่ให้คำแนะนำเท่านั้น
ปัญหาคือผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน
นี่ถือเป็นเรื่องปัญหาขนาดใหญ่ที่ไม่มีใครให้คำตอบเขาได้
แต่ว่าเขามากับตาแก่คนหนึ่ง ส่วนสูงน่าจะประมาณคุณ ผมหงอก ไว้หนวดพอประปราย เดินหลังค่อมๆหน่อย คนลักษณะแบบนี้คุณพอจะเคยเห็นบ้างไหม เฟก นายถามมาได้ยังไงใช้หัวส่วนไหนคิด คนแก่ๆอย่างที่นายว่ามาบนเกาะนี้มีตั้งเยอะแยะ
เหมือนถูกด่าว่าโง่ แต่มันก็เป็นข้อมูลเดียวที่เฟลิกซ์จะคิดออก เพราะนอกเหนือจากนั้นมันก็ไม่มีจุดสังเกตอะไรแล้ว
แล้วฉันก็แก่เหมือนกัน ให้ตายสิริเชอร์ คุณช่วยอะไรผมไม่ได้เลยสักนิด อ้าว ไอ้นี่นี่ งั้นเดี๋ยวผมจะลองพยายามด้วยตัวเอง
เจ้าคนอารมณ์เสียแล้วพาลลุกขึ้นจากเก้าอี้ เดินเอาจานเปล่าของตัวเองและของตาแก่ไปล้างทำความสะอาด ในอ่างล้างจานที่มีแก้วกาแฟที่กินแล้วไม่ล้างของตาแก่แช่อยู่ด้วย
ยังไง
ใช่ว่าริเชอร์ไม่เห็นใจ แต่ความรู้สึกหมั่นไส้มันมีมากกว่า
ช่วงไหนว่างๆ ผมจะลองเดินหาแถวๆนั้นดู หรือไม่ก็รอ เพราะได้ยินตาแก่นั่นบอกว่าวันหลังจะมาใหม่ ถ้าโชคดีผมอาจได้เจอเขาอีกครั้ง
เฟลิกซ์เป็นพวกใจร้อน แต่เขาก็รอเก่ง เพราะที่ผ่านมาเขาก็รอมาตลอด จะลองรอต่ออีกหน่อย ก็คงไม่เกินความอดทนของเขา
งั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวฉันจะช่วยตามหาอีกแรงก็แล้วกัน
ถึงแม้เฟลิกซ์มันจะปากไม่ดี แต่ริเชอร์ก็เห็นในความขยันและอุตสาหะของคุณแม่คนเก่งคนนี้มาตลอด เช่นนั้นแล้วแม้จะหมั่นไส้แต่ก็เอ็นดู
ขอบคุณ ถ้าคุณเจอเขาก่อนผม ฝากบอกเขาด้วยว่าเฟลิกซ์คิดถึงมาก
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมช่อง พี เอช เจ็ดจุดหนึ่งสี่ เล่านิยาย เป็นกำลังใจให้แอดมินนูอีได้ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ และก็สำหรับนิยายเรื่องนี้ ไรเตอร์เขียนจบเรียบร้อยแล้วสามารถตามไปสอยอีบุ๊กอ่านนำล่วงหน้าและเพื่ออรรถรสในการจินตนาการอันล้ำเลิศมากกว่าการฟังจากเราเล่าก็ไปช่วยอุดหนุน support นักเขียนคนไทยนิยายดีๆกันได้เลยนะคะ เราแปะลิงก์เอาไว้ใต้ล่างคลิปนี้แล้ว ก็วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย